อ่ะหลังจากเสร็จสิ้นบุญบั้งไฟแสน บ้านพ้นเมืองมาท่านแล้วก็ มาเขาหางของหน่อยกับสูตรผีบอกเจ้าเก่าเจ้าเดิม เมื่อที่ไปจูดจุบันคิมินนั่นเป็นขนาดเล่าสัน เป็นบั้งไฟรุ่นเก่าเก๋ากึกเป็นบั้งไฟตกค้างแล้วสามปี อ่ะจากอาจารย์พญาศักดิ์ ความยาวเก้าสิบแปดเส้น ไปพอตรงเต็งตรงเต็งนี่ไปอยู่จังไดดอกโจโรโจโร จนกรรมการเดี๋ยวว่าเบาดีเบาดี แต่ว่าหังออกซ้ำรอยหาวิเบาแนวไหนแล้วประจักษ์ <laughs> สูตรนี้คือเก่าสูตรกับสูตรผีบอก เฮ็ดแบบเก่าลงกระดาษอ้อมนี่หางกะอยู่ที่น้ำหนัก สี่ขีดครึ่ง นี่ ยังบ่ทันได้มีหม่องไปอยู่บ้านนี่อ่ะบ้านนี้สิถามได้บ้านนี่ มีผู้ใดฮู้ว่ามันมีหม่องไหนแน่เป็นหม่องจูดจากนี่ไปหาปิดฤดูกาลนี่รายงานมาเบิ่งกันนะ เออก่อนฮอดวันที่สิบนี่มีอีกบ่ อืมเสาร์อาทิตย์นี่มีไสแน่ เสาร์อาทิตย์นี่ วันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งนี่มีหม่องใดแน่เขาจุด รายงานมาเบิ่งกันนะ แต่วันที่สิบ วันที่สิบได้เข้าแมวแมว บ้านดอนแดงใหญ่ อำเภอม่วงสามสิบอีกแล้วครับท่าน รอความชัดเจน นะใกล้ๆมือสีมา ประชาสัมพันธ์บอกข่าวให้พี่ให้น้องบรรดา มิตรพันเขียนเซียนพระไรจารย์สร้างค่ายบังไฟ ให้รับรู้รับทราบว่าฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ซ้ำใดแต่ตอนนี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วน่าจะน่าจะสดใสซาบซ่า บ้านดอนแดงใหญ่ ถ้าว่ามีหมองไปมองนี่ บักสูตรผีบอกนี่ที่ไปปิดงานอยู่หันแล้วก็ปิดฤดูกาล ล่างไม้ล่างหู้ล่างเหล็กเก็บเมียนเขากุปิดตำรา <laughs> รอเสวนากันปีหน้า กะพี่น้องมีหมองใดพ่อหูว่าหมองจุดอยู่ไสเนี่ยรายงานเข้ามาเบิ่ง นี่เสาร์อาทิตย์นี่ก่อนฮอดวันที่สิบนี่มีไสเนี่ยหรือว่า ของหน่อยเขาจวดอยู่แถวใด เป็นสนามหรือบุญประเพณี ค่าหางรางวัลเท่าใดรายงานเข้ามาเบิ่งกันนะหาได้ไปเสวนาผ้าที่พ่อกัน <laughs> กับสูตรผีบอกจะไปเซอร์ไพรส์พี่น้อง <laughs> ให้ไหลสูตรผีบอก <laughs> ผู้ใดอยากเอาไปลองเฮ็ดเบิงกะเอาไปลองเบิงเด้อ สูตรนี้ ผู้ใดที่สามารถปล่อยบั้งไฟ ขึ้นที่ลี่จำฟ้า เอาสูตรนี้ไปปรับปรุงเข้าไปใส่ เหลาหางให้ได้สี่ขีดครึ่ง อ่ะวัดจากปลายหางทั้งผุนมาถ้าหางสองสี่กะ หางเท่าไรก็สร้างวัดจากกึ่งกลาง เดินมาทั้งหน้าหาเส้น เหลาแล้วให้มันเสมอ นี่เอาสูตรนี้เข้าไปใส่ สูตรเหลาบางหางเบา รับรองว่า ท่านจะเห็นเลขสี่ร้อยเลือนลางเลือนลาง <laughs> หมายความว่ามันมันมันมาใกล้ๆจังซี่นะเริ่มสะกดคำว่าเลขสี่ร้อยนี่ เห็นพอลางๆลางๆแล้วจังซี่นะ ผู้ลางคนก็สี่ร้อยผ่านไป อ่า ผู้ลางคนปฏิขั้นเขียวขั้นข้าง ว่าโอ้ยตั้งแต่ข่อยบ่เฮ็ดคือเจ้าข่อยก็ยังได้สี่ร้อย สามร้อยแปดสิบอยู่ ของไฟเจ้าข่อยเห็นมันหนีว่าได้ผ่านสามร้อยห้าสิบจักเที่ยอยู่เพราะอีหลากอีเลียนี่ว่าแม่นความนี่ก็แม่นครับ <laughs> เอา การพิจารณาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขแล้วก็ซ่อมอาการแล้วก็วิเคราะห์วิจารณ์วิจัย นำไปสู่การต่อยอดคิดค้นสูตรใหม่ๆอ่ะ กล้าคิดกล้าทำ แล้วจะประสบผลสำเร็จในวันข้างหน้า จังไดกะมี หมองจูดหมองใดทอสองรายงานตัวได้พี่น้องเด้อ วันที่เท่าไหร่เนี่ยนี่ก่อนฮอดวันที่สิบนี่ รุ่นวันที่สิบเขตอำเภอเมืองบ้านดอนแดงใหญ่ เหมือนเดิมแต่ว่าก่อนฮอดวันที่สิบนี่มีหมองใสเนี่ย รายงานด่วนของไฟเฮาจวดอย่างเดียว <laughs>